ทำไรนะฮะ
เปล่าค่ะ นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่เหรอ ปกติไม่เข้ามาในครัวนะ
ไม่มีอะไรจริงๆ
มาทำอะไรบอกมาน่ะเลิกลักเลิกลักหืม
นี่ก็เข้ามาเป็นเพื่อนป๊าป๊าไง
ไม่ป๊าป๊าไม่ได้ต้องการเพื่อน เนี่ย
อะไรอ่ะ
ตรงนี้ชัวร์เลยใช่ไหมเนี่ย ได้กลิ่นปลาแห้งใช่ไหม ก็เลยเข้ามาใช่ไหม
หืมมีปลาแห้งด้วยเหรอ นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ว่า
แตงโมก็มี
เฮ้ย
ฮึไม่เอานี่ไม่สนใจหรอก
บ่เชื่อดอกนี่ถือกินปลาแห้งคักๆกูว่ามันนั่งเล่งอยู่นี่
โอ้ย นี่เข้ามานอนเล่นเฉยๆ นี่อยากนอนอยู่ตะกร้านี่นา มีจิ้งจกไหมนะ หรือว่าจะอยู่ด้านหลัง
ทรงฟอร์มคืออะไรถั่ว
อืม หรือว่าจะอยู่หลังบ้านนะ เอ อืม จิ้งจกหอมจริงๆเลยเอ้ย
ข่อยสิพาเบิ่งเพจปลอมเด้อวิธีสังเกตเจ้าเห็นคลิปนี้บ่เห็นบ่เวลามันเลื่อนมานี่คำว่าปอบมันสะกดด้วยปอปลานี่เห็นบ่แต่อยู่ในไลน์นะมันเป็นบ่อใบไม้นี่เห็นบ่อันนี้แหละเพจปลอมคันเห็นแบบนี้ละนำมันโลดบัดทีเนี่ย
โพนี่ไปทำอะไรตรงนั้นลูก มาเลยมาเลยเข้ามาเลย
นี่แค่เข้ามานอนในตะกร้าเฉยๆหมาหมา
บ่เชื่อดอก เอาเข้าไปเลย เดี๋ยวมันสิมันลอยกินปลาแห้งแน่นอน
มาลูกมาเข้าบ้านดีกว่าเนาะปะเข้าบ้านกับหม่าม้าดีกว่า
เฮ้ยผู้นี้ถูกจับได้แล้ว
นั่นบักป๊อบมาจอบหยังมันเผลอบ่ได้อีหลีเอ้าฮะว่าหยังนี่เอ๊ะมันนี่มันกัดไปแต่ว่าเหิงขนาดกูจ้องอยู่ปานนี้ยังถือกัด เผลอบ่ได้อีหลีเนาะโอ้ย